โอเคนะผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะผมเราสู่รายการ Light GamerZTV Channel ครับกับเกม RE Village นะครับผมซึ่งวันนี้ก็ไม่มี part อะไรมากมายนะครับผมซึ่งวันนี้เราจะมา ปกติเห็นคนอื่นเขาใช้ดาบเลเซอร์ lightsaber ไล่ฟันคุณหญิงดิมิเทสกันใช่ไหมแต่ผมจะใช้นี่ก็คือสิ่งนี้นั่นเองนะครับผมมันคือมีด <laughs> มันคือมีด <laughs> มันคือไม้ตียุง มาวันนี้เราจะมาทำความสะอาดห้องครัวห้องนี้ให้กับคุณหญิงกันนะครับผมซึ่งวันนี้อีธานก็ได้ทำการแบบรับจ็อบมานะครับผมมาลุยกันเลยดีกว่าทำความสะอาดอุ้ย <laughs> คุณหญิงเดี๋ยว ผมมาทำความสะอาดอย่าเข้ามา <laughs> เอ้ยมาคุณหญิงเดี๋ยวผมเช็ดตัวให้นี่ไงเราโอ้โหเฮ้ยโอ้ยาคุณหญิงคุณหญิงเดี๋ยวขอนี่กันขอนี่กันคุณหญิง <laughs> คุณหญิงนี่ไงตีตูด ปัดก้น มาเร็ว <laughs> เจ็บอะ ทำปกนี่ไงเราไปแล้ว ผมขอทำความสะอาดที่อื่นก่อนนะครับ <laughs> ตลกว่ะ <laughs> นี่ดูแก้วกันทำความสะอาดแก้วให้คุณหญิงกัน รับบทแม่บ้านครับอีธานวินเทอร์ คุณหญิงเดี๋ยว เอ้ย อย่าผมมารับทำความสะอาดคุณหญิงไม่พอใจอะไรผมอ่ะ เออ นี่เราตี <laughs> ตีก้น <laughs> อะไรคุณหญิงชอบคุณหญิงชอบอ้าอย่าเดียวบอกก่อนอู้ยเจ็บ คุณหญิงนี่ซาดิสว่ะทำงานอยู่ดีๆมันต้องมาทำอะไรอย่างงี้ด้วย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเราใส่นี่ได้ยังเราไปตีลูกสาวได้ไหม เรามีแค่สองเหรอ สองหน้ากาก นี่ใส่อันนึง เฮ้ยอย่า <laughs> อย่าก็ว่าโอ้ย โอ้ยเจ็บ ไม่เข็ดใช่ไหมทำไมดื้ออย่างนี้ฮะ ทำไมดื้อฮะ ทำไมดื้อฮะ ทำไมดื้อฮะทำไมดื้ออย่างนี้ทำไมดื้อหูสะโพก <laughs> เอ้ยจิ้มมังนี่เน่ <laughs> ไปดีกว่าไม่อยู่แล้วจ้า ไปแล้ว เอ้ย เราสามารถไปตีลูกสาวได้ไหมอยากลองตีลูกสาวเดี๋ยว ตีลูกสาวเจดิมิเทสกันนะครับ เอ้ย อย่ามาขวางทางคนกำลังทำสะอาดเจ้โถ <laughs> อะไรอ่ะ <laughs> อีหยังวะโกรธแล้วเหรอตีปัดฝุ่นจนโมโหเลยคุณหญิง <laughs> เดี๋ยวอย่าเข้ามา ไปละหนีแล้วทำความสะอาดที่อื่นดีกว่าคุณหญิงไม่พอใจนะครับผม เนื่องจาก หาว่าเป็นหนูเฉยเลยอีหยังวะ ไปหาลูกสาวกันดีกว่าลูกสาวอยู่ไหนวะ เรามี กุญแจ นี่น่าจะไปได้ปะ ไว้ตรงนี้ก่อน นะครับ เฮ้ยตรงนี้มีของ เห็นแวบๆเห็นแวบๆไปอุ้ยตกใจประตู <laughs> ตกใจประตู เล่นใหม่ยี <gasps> นี่ไงนี่ไงเราตีปัดยุงปัดยุงปัดเอ้ย เฮ้ย <laughs> เฮ้ยแค่นี้ไปเลยเหรอ What the fuck ถามจริง ถามจริง ถามจริงเถอะครับ อีหังว่าไฟแค่นี้ไปเลยเหรอ เก็บกระสุนกัน มาเราใช้มีด ฆ่ากันนะผมใช้กระวงกับพี่สาวอะไรสักอย่าง เก็บก่อนเก็บ แล้วก็นี่มา ตูม นี่ปัดยุงให้ครับ ปัดยุงให้ เอ้ยนี่เราเจ็บไหมปัดยุงให้ครับ <laughs> ปัดยุงให้โอ้ยเจ็บโอ้โห โอ้โหเลือดเหลืองเลยอะไรเงี้ยยัดป่าไปเลย ยัดป่าไปเลย ยัดป่าไปเลย เอ้ยบล็อกนี่แน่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  นี่แน่ตบหน้าทิ้งหน้าสะบัดเลยอะ <laughs> ชอบใช่ไหมครับชอบใช่ไหมชอบใช่ไหมชอบใช่ไหม ชอบใช่ไหมชอบใช่ไหมชอบใช่ไหมปัดยุงปัดยุงให้ปัดยุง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 นี่เห็นไหมมันเต็มหน้าเลยเห็นเปล่าเห็นเปล่าเห็นเปล่า เห็นเปล่าเห็นเปล่า เอ้ยนี่เนี่ยยังไม่หยุดอีกยังโอ้โห เลือดแดงเลือดแดงแล้วเดี๋ยวฮิวกัน จิ้มต่อจิ้มต่อจิ้มต่อ จิ้มต่อหนาวหนาวเหรอเจ๊หนาวเหรอเจ๊ ปัดยุงโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว โอ้ยทำไมดุอย่างเงี้ย ทำไมดุจังตีก้นกัน ปัดตรงก้นให้ <laughs> เดี๋ยวจะปัดยุงให้อะไรอ่ะปัดยุงเนี่ยเห็นไหม <laughs> โอ้ยเจ็บเดี๋ยว นี่เราเฮ้ย เอ้าเป็นไรอ่ะ <laughs> ปัดยุงตายเลยเหรอ หนังแม่มดบ้า โอเคครับผมก็ไม่มีอะไรมากมาอัดคลิปเล่นๆขำๆเกรียนๆแค่นี้แหละ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะผมกระกองขอบคุณที่ติดตามรับชมกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับไปละเดี๋ยวไปไล่ทำความสะอาดต่อตอนนี้ก็ซึ่ง แม่นาง คนนี้ชื่ออะไรแคสซันดราป่ะไม่แน่ใจ ใช่ไหมดูจากสีผมดูไม่ออกอะ <laughs> นะครับประมาณนั้น ไปทำความสะอาดดีกว่านะผมขอตัวไปทำความสะอาดก่อนดีกว่า let's go เอ้ยคุณหญิงอยู่ด้วย อุ้ย นี่เน่ <laughs> ไปแล้วไม่อยู่แล้ว อย่าตามมา
Entire bloodline of House Dimitrescu is done in by the likes of you.